สวัสดีทุกคนวันนี้อยู่กับเตยกับเกม Stardew Valley วันนี้เราจะมาปลดล็อกการเข้าไปคุยกับคนแคระที่อยู่ในเหมืองตรงนี้นะคะ การคุยกับคนแคระต้องใช้อะไรบ้าง และต้องเข้าไปยังไง วันนี้เราจะมาดูกัน ก่อนที่เราจะต้องเปิดทางนะคะ เราจะต้องมีเจ้าตัว Mega Bomb หรือว่าระเบิดลูกแดงลูกนี้นะคะ เราสามารถที่จะ craft มันได้นะคะ เมื่อเรามีเวลการขุดเหมืองเวล8แล้ว หรืออาจจะ drop จาก monster ในเหมืองนะคะ เมื่อเรา craft แล้วให้เรานำมาวางไว้หน้าปากทางเข้านะคะ แล้วมันก็จะระเบิดออกมา เราสามารถที่จะเข้าไปหาคนแคระได้เลย เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะยังไม่สามารถที่จะคุยกับคนแคระได้รู้เรื่องนะคะ เราจะต้องมีตัวช่วยในการแปลภาษาคนแคระนะคะ นั่นก็คือคัมภีร์สีสีนี่นะคะ เราสามารถหาได้จาก monster ในเหมืองนี้เลยนะคะ จะมีทั้งสีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน และสีเหลืองนะคะ เมื่อเราได้ครบทั้ง4สีแล้วนะคะ ให้เรามาที่พิพิธภัณฑ์นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการบริจาคให้กับกันเตอร์เลยนะคะ เมื่อบริจาคครบทั้ง4สีแล้วนะคะ มันก็จะได้ของขวัญชิ้นใหม่ ให้เราเข้าไปหาที่กันเตอร์อีกทีนะคะ เพื่อรับรางวัล และนี่ก็คือหน้าตาของตัวแปลภาษาของคนแคระนะคะ ให้เรากดรับมาเลย เสร็จแล้วให้เราทำการกลับมาที่เหมืองนะคะ เพื่อที่จะมาหาคนแคระอีกรอบหนึ่ง คราวนี้เราจะสามารถที่จะเปิดร้านค้าของคนแคระได้แล้วนะคะ ในร้านค้าของคนแคระนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกน้ำหอมเกี่ยวกับ monster นะคะ แล้วก็มีพวกระเบิดต่างๆนะคะ ให้เราซื้อกันได้ง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องไป craft เอานะคะ และนี่ก็คือวิธีคุยกับคนแคระในเหมืองนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะคะ บ๊ายบาย